بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับทั้งพี่น้องผู้ศรัทธาหรือใครก็ตามทีที่ติดตามรายการคลังปัญญาชวนคิดคลิปสั้นนี้ นะครับพูดเพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นได้คิดไม่ได้หมายความว่าต้องเชื่อผมหรือตามผมแต่ถ้าเป็นเหตุผลมีหลักฐานพี่น้องก็ต้องเชื่อแหละครับเพราะสิ่งที่ผมพูดนั้นคือเรื่องของศาสนา นะครับและเป็นประโยชน์ต่อทุกคนรวมทั้งตัวผมด้วยอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ผมได้มีโอกาสมาทำรายการเช่นนี้ทำให้ผมนั้นได้ค้นคว้าไขว่คว้าตลอดระยะเวลากว่า2ปีพี่น้องเองก็คงจะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้น นะครับตลอดระยะเวลาเดือนรอมฎอนที่ผ่านมามีคนแวะมาเยี่ยมเยียนเยอะนะครับมาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเป็นแฟนเพจอัลฮัมดุลิลละห์ครับทำให้เรานั้นดีใจที่เรามีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมากมายที่มาเยี่ยมมาเยียนกันพี่น้องวันนี้นะครับตรงกับวันอังคารแล้ว19เมษายน ในปฏิทินอิสลามวันนี้18 19รอมฎอนไปแล้วแล้วผ่านมาพี่น้อง2ใน3แล้วเหลือเวลาอีก10วันที่เราจะคุยกันเรื่องค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ นะครับจากวันนี้ตอนที่732เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่เลียงไปเรื่อยๆวันนี้น่าสำคัญน่าสนใจครับพี่น้องศีลอด ทั้งในเดือนรอมฎอนและศีลอดสุนัตจันทร์พฤหัสและศีลอด13 14 15ในปฏิทินอิสลามกับอัลกุรอาน ที่เราอ่านกัน นะครับอัลฟุรกอนแยกความจริงกับความเท็จออกจากกันธรรมนูญในการดำเนินชีวิตคู่มือในการดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธาทั้งสองอย่างนี้ช่วยเราได้พี่น้อง นะครับไม่ใช่ผมบอกนะครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันเช่นนั้นอย่างนี้ครับพี่น้อง จากอับดุลลอฮ์นะครับจากอับดุลลอฮ์บินอัมรูรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ฟังนะครับการถือศีลอดและอัลกุรอานจะให้ความช่วยเหลือแก่บ่าวในอาคิเราะห์นะครับศีลอดจะกล่าวว่าไม่ใช่แค่อาคิเราะห์นะครับช่วยตั้งแต่อาลัมบารซักเลยมาลาอิกัตจะมาทำร้ายมาทุบมาตีเราลงโทษเราอาลัมบารซักสองอย่างนี้จะมาบอกว่าอย่างไงนะครับศีลอดจะกล่าวว่ายะอัลลอฮ์พระพิบาลของฉันฉันทำให้เขานั้นต้องอดอาหารและอดทนจากอารมณ์ไฟต่ำในตอนกลางวัน นะครับดังนั้นนะครับยะอัลลอฮ์ดังนั้นนะครับความช่วยเหลือขอให้ความช่วยเหลือแก่เขาเถิด นะฮะอันนี้ศีลอดบอกอัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์นะครับไม่ใช่บอกขอต่ออัลลอฮ์อัลกุรอานก็จะออกมาบอกเช่นเดียวกันโอ้ยะอัลลอฮ์ฉันทำให้เขาต้องอดหลับอดนอนในตอนกลางคืนดังนั้นให้ฉันได้ให้ความช่วยเหลือแก่เขาเถิด อัลกุรอานก็จะมาบอกนะฮะในขณะที่คนคนนี้บ่าวของพระอัลลอฮ์เนี่ยกำลังจะถูกลงโทษสองอย่างนี้ก็ออกมายืนข้างหน้าแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์นะครับรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่านะครับจากนั้นทั้งสองก็ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่เขา นะฮะนั่นก็หมายถึงทั้งศีลอดทั้งกุรอานได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์ให้ความช่วยเหลือแก่บ่าวที่ถือศีลอดเป็นประจำและบ่าวที่อ่านอัลกุรอานเป็นประจำนะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเข้าสวรรค์ด้วยการบริจาคนะครับเอาสองอย่างนี้ก่อนอันนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ครับ เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับอย่าละทิ้งสองอย่างนี้อัลกุรอานพี่น้องอ่านได้ทุกเวลาทำให้เนื้อตัวพี่น้องสะอาดด้วยหัวใจสะอาดรักษาโรคต่างๆในร่างกายของเราด้วย นะฮะส่วนการถือศีลอดก็จะทำให้เรานั้นได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซึ่งแสดงความตักวาด้วยการละเว้นในสิ่งที่ฮาลาลอาหารฮาลาลเราก็ละเว้นการเที่ยวเตร่บางอย่างฮาลาลเราก็ละเว้นการอยู่ร่วมกันสามีภรรยาเราก็ละเว้นเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้นะครับสองอย่างนี้จะมาช่วยเราอย่างเต็มที่นะครับในขณะที่ความผิดของเรานั้นถูกพิจารณา นะครับในขณะที่ความผิดของเรานั้นถูกพิจารณา เพราะฉะนั้นแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ใช่แค่ในเดือนรอมฎอนเท่านั้นหลังจากเดือนรอมฎอนชาวานบวช6วันสุนัตจันทร์พฤหัสเอาบ้างพี่น้องและสิ่งที่เราจะได้ในยุนยาชัดเจนคือฮิกมะห์ หัวใจที่สบายปลอดโปร่งคิดอะไรในแง่ดีร่างกายที่นะครับขับสารพิษไม่มีสะสมไขมันจากการถือศีลอดนะครับได้ทั้งดุนยาและได้ทั้งอาคิเราะห์เพราะนั้นจำไว้เลยนะครับประพฤติปฏิบัติอะไรก็ตามทีที่เป็นอามัลอิบาดัตที่ดีเราจะได้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ตลอดไปจากลาพี่น้องในวันนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์